ทุกคนเคารพตามนะครับ ครับ เรียนเชิญท่านประธาน กล่าว บทถวายพระพรนำพวกเราทั้งหมดนะครับ สะดวกไหมครับถ้าไม่สะดวกก็น้องกุ้งนะครับถ้าอดีตประธานชุมชนตามไม่ค่อยเห็นงั้นรบกวนน้องกุ้งนะครับอดีตประธานชุมชนให้ท่านประธานเปิดตัวอย่างเดียว น้องกุ้งนะเจ้าของน้ำเสียง เพราะเหมือนเดิมนะครับทุกๆปีกล่าวคำอวยพรครับ ถวายพระพรแด่ องค์สมเด็จ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ เชิญครับ
พร้อมกันเลยนะคะ ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า คณะอุบาสกอุบาสิกา วัดนางพญา ต่างปลาบปลื้มปิติ โสมนัสเป็นล้นพ้น ในโอกาส มหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา ในใต้ฝ่าละออง ธุลีพระบาท ที่ได้เวียนมาบรรจบ ในวันที่ 28 กรกฎาคม 2567 ปวงข้าพระพุทธเจ้า ทั้งหลาย ล้วนสำนึก ในพระมหากรุณาธิคุณ ล้นเกล้าล้นกระหม่อม หาที่สุดมิได้ ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงปฏิบัติบำเพ็ญ พระราชกรณียกิจ นานับประการ เพื่อประโยชน์อันมหาศาล ของ ประเทศชาติ และประชาชนชาวไทย จึงทรงเป็นพระมหากษัตริย์ ผู้ทรงสถิตในดวงใจ ของอาณาประชาราษฎร์ ยังผลให้ พสกนิกร ทุกหมู่เหล่า มีความร่มเย็น เป็นสุขโดยทั่วราช เป็นที่ประจักษ์ ประทับอยู่ในใจ ของพสกนิกร ตลอดมา ในโอกาสอันเป็น มหามงคลสมัยนี้ ข้าพระพุทธเจ้า ขอพระราชทาน พระบรมราชานุญาต น้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายพระพรชัยมงคล ด้วยความจงรักภักดี ขออาณานุภาพ แห่งคุณพระศรีรัตนตรัย พระบารมี แห่งพระสยามเทวาธิราช ตลอดจน พระบรมเดชานุภาพ แห่งสมเด็จ พระบูรพมหากษัตริย์ ติยาธิราช ทุกพระองค์ ได้โปรดดลบันดาล อภิบาล และประทานพร ให้ใต้ฝ่าละออง ธุลีพระบาท ทรงพระเกษมสำราญ มีพระราชประสงค์ จำนงหมายสิ่งใด ขอจงสัมฤทธิ์ ดั่งพระราชหฤทัย ปรารถนา มีพระชนมายุ ยิ่งยืนนาน พระเกียรติคุณ ขจรกระจาย แผ่ไพศาล ทรงสถิตเป็นมิ่งขวัญ ร่มเกล้าแก่พสกนิกร ชาวไทย ตราบนิรัตติกาลเทอญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ครับเดี๋ยวร่วมร้องเพลงไปพร้อมๆกัน เทปเลย เกม
ใช่ป่ะ ตามนี้
เออตามนี้เลยตั้งเป้าหมายอยู่ตามนี้
อันนี้ถ่านรีโมท
กันนั่นแหละเครื่องรีโมท
แต่เซเว่นมันเปลี่ยนบินยาก แต่อันนี้เปลี่ยนได้
เออ เออทำไง
ไม่เป็นไร รู้จักกัน
รู้สึกโอเค
ยันโต โพธิยามูเล สาขยานังนันทิวัต
นะครับดังๆนะครับเปลืองเสียง
เอ
เปลืองเสียงใหม่นะครับ
วังตวังวิชโยโห หิจยาสุสุวนังภเว อปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโป อภิเสเกสัพพพุทธานังอาคัปปัตโตปโมทติสุนังขัตตังสุมังคลังสุปาปาตังสุ ทิตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยตังพรหมจาริสุปทาทินังกายกรรมังวาจากรรมัง กินังปทาทินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาทินาปทาทินา สุปทา นังหัตเต ปทาทิเน
ในที่ชาติ ขอพระองค์ทรงเกษมสำราญ ใน สังขารทรงขัตติยไทย ขอ ชนชาวไทย ให้ความใส ถวายใจสดุดี
ขอพระองค์ทรงพระเจริญชัยโยชัยโยชัยโย